ฉันต้องเป็นนางเอกเบอร์หนึ่ง Lovely Family.
สวยก็ไม่สวย ทำตัวเป็นนางเอกเหรอหมั่นไส้นะ
หยุดนะ ทุกคนรู้ โลกรู้ เธอจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เหตุใดฉันจะทำไม่ได้ พิษยา
ฉันชื่อวันนา คุณหนูสร้อยฝน อย่า
เฮ้ยเขามีเรื่องกันแล้วว่ะ
แล้วผู้ใดจะมาช่วยเขาได้กันเล่า
หยุดบัดเดี๋ยวนี้สร้อยฝนน้องพี่
ว้าว นางเอก
คุณสร้อยฟ้าช่วยดิฉันด้วย
พี่สร้อยฟ้ามันไม่ใช่เรื่องของพี่ จะไม่ให้ช่วยได้เยี่ยงไร พี่เป็นนางเอกขนาดนี้
ทำอะไรกัน เสียงดังลั่นเลย
หาครูออม
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะทุกคนนั่งลงได้
ขอบคุณค่ะคุณครู
เมื่อกี้ทำอะไรกันเนี่ย เสียงดังลั่นเลย
อ๋อ พอดีพวกพี่ๆเขาซ้อมบทละครกันนะคะคุณครู
หรอ แหม เหมือนรู้เลยนะว่าโรงเรียนมีโปรเจกต์หนังสั้น แล้วใครซ้อมบทอะไรกันบ้างล่ะ
หนูเป็นบทตัวอิจฉาค่ะคุณครู
หนูเป็นบทโดนรังแกค่ะคุณครู ชีวิตมันแสนเศร้า
ใช่ น่าสงสารยิ่งนัก หนูรับบทเป็นนางเอกค่ะคุณครู
โห แต่ละคน และสองคนนี้ล่ะ
อ๋อ ตัวประกอบค่ะ ตัวประกอบค่ะ
เอาล่ะ เช้านี้ครูขอประกาศข่าวดี โรงเรียนเรามีโปรเจกต์หนังสั้น ต้องการนางเอกหนึ่งคน
ว้าว
ใครสนใจนะ ก็ไปสมัครได้ตอนเที่ยง และถ้าผ่านเข้ารอบ ก็จะได้ไปประเทศเกาหลีด้วย
เย้ ฉันได้อยู่แล้วว่าฉันเป็นนางเอก
อยากไปเกาหลีมาก
อยากไปเจอพี่มา
อยากไป จะไปไหน
เราก็จะไปสมัครเป็นนางเอกหนังสั้นไงฝน
ใช่ค่ะพี่ฝน ครูเขาให้พวกเราสมัครได้หมดเลย
แต่ฉันไม่ให้
ฝน มาเล่นบทร้ายอะไรตอนนี้เนี่ย
ฉันไม่ได้เล่นบทร้าย แต่ฉันสั่งทุกคนห้าม รวมถึงฉันด้วยหรือเปล่าสร้อยฝน พี่สร้อยฟ้า ครูออมก็บอกแล้วไง ว่าทุกคนมีสิทธิ์
ว้าว บทนี้พี่ฟ้าเต็งจ๋าเลย
ไม่ว่าใครอยู่ในโรงเรียนนี้ก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ปาวันไปสมัครกัน จะไปไหน
ไม่ไปไหนค่ะ
แค่สมัครกันแค่นี้ ฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันจะได้หรือเปล่า ยังจะมาสมัครอีกเหรอ หืม
เอาล่ะนักเรียนทุกคน พร้อมกันแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วค่ะ
โชว์ฝีมือให้เต็มที่นะ ฝนก่อนเลย
หมาตาย ทำไมหมาต้องมาตายด้วย <laughs> ตูตูลูกแม่ <laughs> ไม่น่าจากแม่ไปเลย
จะเศร้าไปใหญ่ ในเมื่อโลกตั้งกว้างใหญ่ไพศาล จะเศร้าไปใหญ่ แต่ถ้าเรามีความสุข คนที่ฆ่าหมาเรา เราก็จะไม่ได้แก้แค้น อย่าอยู่เลย
ที่รัก เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ คิดถึงเราไหม ตัวเอง หากโลกนี้มีเพียงพระจันทร์ ฉันจะเป็นดวงดาวเคียงคู่กับเธอ
เก่งมากฝน
คอมว่า
คนต่อไป น้องวัน
ทำไมต้องทำร้ายเราด้วย เราไปทำอะไรให้ ถ้าจะทำกันขนาดนี้ ฉันก็จะยอม ทำมาสิ ทำมาสิ ทำมาเลย ทำมา ทำมาสิ <laughs> ไม่กล้า ไม่กล้าละสิวายทำได้แค่เนี้ยจิ๊บมาก โอ้โห เขารู้ว่าตัวเองยังมีเยื่อใยกับเขาถึงไม่กล้าทำ เจ็บแค่นี้อ่ะมันเป็นเส้นทางแห่งความรักที่จะปูทางไปยันอนาคต ตัวเขียวๆเขาเรียกเดอะฮัก แต่พี่น่ารักขอเรียกที่รักได้เปล่า
สุดยอด เอาคนต่อไปค่ะ
ฝน จะตกทำไม รู้ไหม ว่าเสื้อผ้ามันเปียก พอมันเปียก มันก็ชื้น แล้วมันก็เหม็นอับ พอมันเหม็นอับ
ทุกคนรอบตัวก็เกลียดฉัน แล้วจะใส่ทำไมเสื้อผ้าเนี่ย ถอดเลยไหมถอดเลยไหม
อ้าว ตัวเอง ดูเขาอยู่เหรอ มานานหรือยัง คิดถึงเขาป่ะ ถึงเราจะโดนยิง เราก็ไม่ตาย เพราะหัวใจเราอยู่ที่เธอ จุ๊บจุ๊บ
เก่งมาก
ขอบมังว่า
เอาล่ะ เดี๋ยวครูจะให้บทพวกเธอไปแยกซ้อมเดี่ยวกันนะ
ค่ะคุณครู พี่ฝาเรามาลองกันสักบทไหม ลืมไปแล้วเหรอว่าฉันคือนางเอกนะ วันหรือเธอจะเอา
คุณฟ้า แค่คุณฟ้าตะคอกหนูก็ร้องแล้วค่ะ เอาไหม
หืมวัน เธอกล้าท้าทายดาวร้ายอย่างฉันเลยเหรอ
อืม ทำไมหรอ
หืม
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดให้หมดเลย ทำอะไรกันลงไปเนี่ย
โอ๊ย คุณครูขา หนูแขนหัก หืม แค่แขนหัก ครูขา หนูหัวแตก
นี่คุณฟ้าคุณฝน ทำไมสำออยกันขนาดนี้ คุณครูขา หนูขาหัก
งามหน้าไหมล่ะ โรงเรียนต้องส่งตัวแทนไปเล่นหนังสั้นด้วย แบบนี้จะได้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะคุณครู เดี๋ยวหนูเป็นนางเอกแบบขาหักๆก็ได้
หนูดีกว่าค่ะครู แค่หัวแตก แค่นี้สบายๆค่ะ หยุดเลยทั้งคู่ หนูดีกว่าค่ะคุณครู ถ้าไม่มีบทใช้แขน หนูก็เล่นได้สบาย
ฉันดีกว่า
ฉันดีกว่าไม่
ฉัน
ฉันต่างหากต้องเป็นนางเอก ฉันต่างหาก
ฉันต่างหาก
ไม่ ฉัน
หยุด ไม่ต้องเถียงกัน ครูมีคนที่เป็นตัวแทนของโรงเรียนแล้ว
ฮะ มีใครที่เป็นนางเอกกว่าหนูอีกเหรอคะคุณครู
มีสิ
ฮะ น้องดาวฟองน้ำ
ใช่ สองคนนี้แหละจะเป็นตัวแทนของโรงเรียนเรา
แต่เขารับแค่คนเดียวไม่ใช่เหรอคะคุณครู
จริงสิ ครูลืมไป เอ จะให้ใครดีนะ คนหนึ่งก็น่ารักสดใส อีกคนหนึ่งก็สวยคมเข้ม
สรุปคุณครูจะให้ใครคะ
ครูก็คิดไม่ออก เดี๋ยวให้คนดูโหวตดีกว่า ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าจะให้ใครเป็นตัวแทนโรงเรียนไปแสดงหนังสั้นประเทศเกาหลี
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเลิกนะคะ
พวกเราเป็น
ได้แค่แขนหักเอง
หนึ่งสองสาม
หุยเขามีเรื่องกันแล้วว่า
แล้วผู้ใดจะมาช่วยเขาได้
อ๋อ อดีตสองสาม
คุณสร้อยฟ้าช่วยดิฉันด้วย
สองสาม
จะไม่ใช่ได้เยี่ยงไร ที่เป็น
สองสาม
เอาล่ะ
ลืมเลย
สองสาม
ใครสนใจนะ ก็ไปสมัครได้ตอนเที่ยง และที่ส่ง
สองสามเดินขึ้นมาก้าวหนึ่งหนึ่งสองสาม
รวมถึงฉัน
อีกหนึ่งแสดงหนังสั้นฟ้าติดกล้องหนึ่งสองสาม
ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าจะให้ใครไปแสดงหนังสั้นเกาหลี
อ่า
Lovely Family